สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงปีนักษัตริย์นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ก็คือของปีนักษัตริย์นะคะ เป็นปีกุนเนาะ ปีสุดท้ายแล้วค่ะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะคะ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม่นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ดวงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ จะดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ของหมอครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ จะเตือนหรือบอกกล่าวอะไร ขอให้ผ่านสื่อออกมาทางไพ่ของหมอด้วยด้วยความแม่นยำเนาะก็คือดูดวงในเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ ที่หมอบอกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอด้วยค่ะอ่ะ หมอขออนุญาตเปิดไพ่เลยนะคะ ขอให้ไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามาสำหรับปีกุนนะคะ เป็นปีนักษัตริย์สุดท้ายนะคะ ดวงสิ้นปีเนาะที่หมอบอกค่ะต้อนรับ ต้อนรับปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดวงปีกุนนะคะ ปีสุดท้ายค่ะ ในเรื่องการงานระดับแรกนะคะ อาจจะมีการผูกขาดในการทำงานหรือการเซ็นสัญญาร่วมหุ้นอะไรต่างๆนะคะ ดูตรวจเช็คเอกสารให้เรียบร้อยในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อมาขายไปการขายตรงต่างๆหรือทำงานนะคะ ในด้านธุรกิจกิจการตำรวจทหารนะคะ หรือราชการต่างๆนะคะ ระวังการกลโกงการเอารัดเอาเปรียบหรือว่าไม่มีความยุติธรรมนะคะ ในการทำงานเนาะต้องระวังไว้นิดนึงหรือว่าเจ้านายเห็นคนอื่นดีกว่าเรา หรือว่าเขาเอาคนอื่นมา support มากกว่าเราลักษณะประมาณนี้ค่ะ หรือว่าเห็นเราไม่สำคัญไม่มีค่าก็ต้องระวังอารมณ์การน้อยใจ การบิดเบียนใจหรือการไม่เข้าใจกันนะคะ สื่อต่างๆที่หมอบอกนะคะ ในช่วงนี้เนาะต้องระวังไว้นิดนึง ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนในการทำงานธุรกิจนะคะ ดูตัวเองตรวจสอบตัวเองให้รอบคอบระวังการ การโดนหลอกการเอาเปรียบลักษณะประมาณนี้หรือว่าเขาหวังหวานพื้นหวังผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแลตัวเองดีๆ อาจจะมีตัวบทกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ตามสิ่งที่หมอบอกนะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอในไพ่วันนี้นะคะ คิดดีทำดีคุณก็จะได้สิ่งที่ดี ถ้าคุณคิดไม่ดีทำไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีมันก็เข้าหาตัวเช่นกันนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้และเตือนด้วยนะคะ มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในช่วงนี้นะคะคู่ครอง support นะคะ มีช่วงที่อาจจะมีบุตรมีธิดาหรือว่าเกณฑ์คลอดกำหนดนะคะ อาจจะคลอดก่อนกำหนดก็ได้นะคะ แต่สุขภาพร่างกายดีก็ต้องระวังนะคะ เพราะดีน้องแข็งแรงสิ่งที่หมอบอกนะคะ ก็ดูแผนไว้ด้วยนะคะ บางทีมันอาจจะเกิดการเจ็บท้องก่อนนะคะ เรื่องการคลอดก่อนกำหนดลักษณะประมาณนี้อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะต้องระวังไว้นิดนึง แล้วก็ ลดความเครียดความกดดันนะคะ คนในครอบครัวถ้ามีสภาวะความตึงเครียดอะไรต้องเคลียร์กันนะคะ เพราะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณท้องอยู่หรือว่ากำลังตั้งครรภ์เนาะต้องระวังนะคะ สภาวะความเครียดความกดดันบางทีทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเนาะต้องระวังไว้นิดนึงค่ะ แล้วคู่ครองก็ต้องดูแล support นะคะ ไปหาหมอให้ตรงเวลาตามแพทย์สั่งค่ะ มาดูในด้านของคนที่โสด ไม่สนิทความสัมพันธ์ให้ชัดเจนในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องระวังนี้นิดนึงว่าคนที่เขาหวังดีและหวังไม่ดีกับเราคุณอาจจะมาในด้านลมเพลมพัดนะคะหรือว่าบางครั้งโดนทำของสัญญกรรมอ่าของขอโทษค่ะของโดนทำของใส่คุณใส่มนต์ดำหรือสิ่งที่มองไม่เห็นหรือมาตามลมเพลมพัดนะคะเพราะเขาอาจจะมีแรงแค้นความเคืองความไม่สบายใจในสิ่งที่เราทำกับเขาหรือเลิกลาไปโดยที่ไม่มีเหตุมีผลหรือบางครั้งมีปัจจัยที่เราจะต้องเลิกจริงๆเขาอาจจะเป็นคนที่แพ้ชวนตีอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังของของดำคุณใส่มนต์ดำสิ่งที่มองไม่เห็นนะสิ่งที่หมอบอกค่ะบางทีก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระมั่งนะคะบทคาถาชินบัญชรสวดไว้นะคะอิติปิโสค่ะแล้วก็หมั่นกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเจออะไรของไม่ดีสิ่งมองไม่เห็นก็ห้ามทักห้ามท้วงเนาะสิ่งที่หมอบอกก็ต้องระวังป้องกันตัวเองหรือบางทีเขาโทรนัดให้ไปเจออย่างเงี้ยบางทีถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนหรือเคยทำร้ายร่างกายเราหมอแนะนำว่าไม่ต้องไปปฏิเสธหรือเปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยนแยกย้ายที่อยู่อาศัยเลยจะดีนะคะเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองหรือบอกกล่าวเวลาเราไปไหนมาไหนบอกกับคนที่เราสนิทไว้ใจได้นะคะเพื่อป้องกันหรือ save ตัวเองไว้ก่อนเนาะสิ่งที่หมอเตือนค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทในช่วงนี้นะคะอาจจะมีแรงผลักดันนะคะมีความถูกใจหรือผู้หลักผู้ใหญ่นำพาคู่ครอบครัวมาให้ในลักษณะประมาณนี้หรือว่าตกลงมั่นหมายนะคะหรือว่าเขาเรียกอะไรผูกข้อไม้ข้อมือกันก็ได้นะคะในช่วงนี้หรือว่าเจอกันแล้วทั้งสองฝ่ายถูกใจตรงตกลงปรงใจคบหาดูใจกันอาจจะแบบมันรูปแบบที่แบบว่า ผูกข้อไม้ข้อมือหรือมั่นหมายกันไว้ก่อนก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะในช่วงนี้อาจจะเป็นในเกณฑ์ประมาณนี้ความคิดความอ่านก็ต้องระวังคำพูดคำจาบางทีอะไรที่เราไม่ชอบเราอย่าไปพูดตรงๆนะคะบางทีพูดอ้อมๆบ้างก็ได้เพราะบางทีคำพูดเราอาจจะเป็นพิษได้เป็นภัยได้เนาะต้องระวังไว้นิดนึงแล้วก็ นะคะสิ่งที่หมอจะเตือนในด้านสุขภาพนะคะต้องระวังเนาะก็คือของที่มองไม่เห็นคุณใส่มนต์ดำที่หมอเตือนบางทีอาการเจ็บป่วยแบบต่อเนื่องบางทีหายารักษาโรคไม่ได้หรือว่าหมอวินิจฉัยโรคผิดลักษณะประมาณนี้ด้วยนะคะแล้วก็ระวังการขับรถขับลาบางทีอาจจะต้องโดนล็อกเอ่อล็อกล้อหรือว่าจอดไปตรงตามคำสั่งการขับขี่ความเร็วนะคะลดนิดนึงบางทีอาจจะต้องเจอใบสั่งนะคะเตือนไว้นิดนึงนะคะแล้วก็ระบบการตั้งท้องที่มีครรภ์ที่หมอเตือนไว้ค่ะระวังความเครียดความกดดันในตัวเองช่วงนี้อาจจะมีคนที่เข้ามานะคะทั้งด้านดีและไม่ดีคุณก็ต้องยับคิดยับทำต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะอย่าเชื่อหรือฟังความข้างเดียวนะคะทุกอย่างมันต้องเป็นเขาเรียกอะไร อ่าอย่างที่หมอบอกค่ะต้องเป็นกลางเนาะไม่ต้องเข้าใครออกใครลักษณะประมาณนี้ค่ะมาดูในด้านโชคลาภการโชคลาภอาจจะได้มาเหมือนว่าเสียเงินก้อนไปปุ๊บได้รับเงินก้อนกลับมาลักษณะประมาณนี้อาจจะต้องเสียเงินจากการดูแลใช้จ่ายคนในครอบครัวหรือว่าหมดไปกับการรักษาตัวเองอย่างเงี้ยค่ะอาจจะได้มาจากเงินประกันหรือว่าเงินที่เราเก็บหอมรอมริบนะคะได้เงินตกเบิกลักษณะประมาณนี้ก็ได้หรือบางคนบางกรณีอาจจะแฟนนะคะเมตตาหรือว่าอุปถัมภ์เราเหมือนว่ามองเราในอะไรนะเราทำงานดีดูแลเขาดีด้วย support ในทุกๆอย่างอาจจะมอบเงินมอบทองนะคะข้าวของมีค่าให้หรือบางคนบางกรณีอาจจะได้เปลี่ยน นิวเลตบ้านใหม่นะคะหรือว่าเปลี่ยนรถใหม่ก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะหรือได้ที่ทางนะคะทำมาหากินใหม่ๆอาหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ทุกคนนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอสำเร็จสมปรารถนานะคะจิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินในธุรกิจการงานร่ำรวยทุกคนนะคะขอให้พบเจอคู่ที่ดีสินเสมอกันเข้ามานะคะสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะคะส่งท้ายปีเก่าเนาะขอให้มีพลังงานด้านที่ดีคุณจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยในช่วงปีใหม่นะคะอ่าหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ